เจริญสัมมัปปธาน 4 เพื่อละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย อุทธัมภาคิยสังโยชน์ 5 ประการเหล่านี้ 5 ประการเป็นอย่างไร คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อุทธัมภาคิยสังโยชน์ 5 ประการ ภิกขุทั้งหลาย สัมมัปปธาน 4 อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5 ประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย สัมมัปปธาน 4 เป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อให้บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ ความไม่เลือนหาย ความมียิ่งยิ่งขึ้นไป ความไพบูลย์ ความเจริญ ความบริบูรณ์ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย สัมมัปปธาน 4 เหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ 5 ประการแล